ประเทศลาว
อันให้งบเมียเท่าใดกันนะ
ไหนงบเมีย พันหนึ่ง
<laughs> น้ำตาจะไหล
เกือบสี่พัน ของฝากจากประเทศนางรอง
พ่อบอกว่าสงกรานต์ให้งบหมื่นหนึ่งว่าจัน
เออ
นี่แต่ซื้อของยังไม่ได้ออกจากนางรองเมื่อไปสามพันกว่าแล้วจ้า
เอารถมาใส่อ่ะมอไซค์ไปบ่เบิดอ่ะ <laughs> เอารถมาใส่ เอา หนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ห้าถุงโอ้โห ฟังไม่ออกเลย เปิดฝาถ่ายเอาอ่ะ
ยังออกว่าท่านผลนางรองนี่
เออ นี่ อันนี้นมลูกนี่ <laughs> สามกล่อง มันกินแบบดูเดือดได้ลูกก็ได้ กินบ่ยิ้มมันกับบ่อยู่มันไห้ นี่
พอไปผลทุกอย่างมันสิมีค่าเบิดเพราะว่ามันหาซื้อยาก
ถูกต้องเราต้องซื้อไปเอง เราซื้อไปเองได้เราก็ซื้อไปเอง
ไม่ใช่นี่
รถเข็น นี่
แต่รถเข็นตรงนั้นเขายังมาเก็บเอาเลย
ที่ไหนล่ะ